อายุย่างเกือบ30แล้ว อยากจะรบกวน สอบถาม เกี่ยวกับการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์อย่างไรดีให้มีความสุข คำถามที่ดีมาก มันเป็นทุกข์ทั้งนั้นมีเวทนาทั้งนั้นเพราะมีกายมีจิต มีความไม่แน่นอนมีความเสื่อมมีความผิดหวังความสมหวังทั้งชีวิต ดังนั้นคุณอย่าเอาทุกข์มาเป็นภาระ ทุกข์เป็นเรื่องที่ให้เราเรียนรู้ เป็นประสบการณ์ นะครับถ้าคุณมองว่าทุกข์เป็นประสบการณ์คุณจะเข้าใจผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม ธรรมชาติ ผู้ใดเห็นธรรมเข้าใจตถาคต นะครับเข้าใจพระพุทธเจ้า ชี้อะไร เรื่องทุกข์อริยสัจสี่ เข้าใจพระพุทธเจ้าคือเข้าใจอริยสัจสี่ นะครับดังนั้นคุณมาเงี้ยมันมี คุณเข้าใจทุกข์แล้วก็ทุกข์นั่นแหละเป็นครูที่ดีที่สุดชัดที่สุดคุณจำแม่นที่สุด ความพัดภาคความไม่แน่นอนความพัดภาคจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ที่คุณสวดมนต์ทุกวัน แต่โยมผู้หญิงยังไม่ลึกซึ้ง ทำไมเขาทิ้งเราทำไมเขาไปมีแฟนใหม่ เราไม่ดีหรือไงอย่างเงี้ย คุณก็ย้ำอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ไปถล่มตัวเอง เพราะมันหาคำตอบไม่ได้ไม่มีใครเขาตอบคุณหรอก คุณจะต้องหลุดออกมาจากตรงนั้นให้ได้วิธีคิดแบบนี้มันทำให้คุณ ดาว คุณตกต่ำบอกไม่รู้บางทีเขาก็นี่ไป บอกได้คำเดียวเลยทำไมผู้ชายก็เปลี่ยน นะครับ เพราะมันอยู่ด้วยกันนานๆเข้ามันก็มีความเคยชินมีความเบื่อความอะไรพวกนี้ ผู้ชายเขาเป็นโรคติดในรูปเสียงกลิ่นรสกามคุณห้า สองก็คือ เป็นนักผจญภัยอะไรที่มันนิ่งๆเงียบๆน่าหงุดหงิดน่าเบื่อเงี้ย เขาก็จะเบื่อง่าย แต่ถ้าคุณ มีความดีความเคารพกันไม่ยุ่งก็คือรู้อ่ะคุณรู้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคุณอย่า ใส่ความทุกข์ตัวนี้เข้าไปซ้ำตัวคุณเนี่ยเพิ่งอ่าน บทความของหมอคนหนึ่งเรื่องโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆหนักๆที่สุดเลยคือ ติดกับความคิดแล้วออกจากความคิดนั้นไม่ได้มันคิดย้ำคิดย้ำทำ ฉะนั้นคุณต้องรีบตัดที่เป็นอกุศลก่อนเลยย้ำคิดย้ำทำคุณจะไม่เป็นโรคซึมเศร้า คุณต้องแก้ตรงจุดนี้ต่อให้กินยายังไงมันก็แค่เคิมๆแล้วก็ติดยาด้วยซ้ำ แต่ถ้าเผื่อแก้ซึมเศร้าเนี่ยคืออย่าไปย้ำคิดย้ำทำสายที่น่ากลัวที่สุดถ้าโยมผู้หญิงเนี่ยผิดหวังแล้วมานั่งสมาธิลืมโลกอะไรเงี้ย คุณมีโอกาสหลุดเข้าไปเพราะคุณไม่ได้ใช้สติปัญญา เข้ามาแก้ ยาช่วยได้มาช่วยได้ แต่คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยน mindset คุณ นะครับ โรคซึมเศร้านี่คือเปลี่ยน mindset เท่านั้นเองแล้วก็ อยู่กับธรรมชาติแล้วก็เรื่องมามันไม่แน่นอนมันไม่นั่น คือคำนี้มันนึกไม่ออก ถ้าเผื่อคุณไม่หาจริงๆแล้วคุณ เผลอฆ่าตัวตายไงเพราะมันจะจี้จี้จี้คุณทุกข์ไม่ไหวแล้วทุกข์ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว แล้วคุณจะ ทำร้ายตัวเองเนี่ย นั่นคือ เป็นเรื่องของ บังปัญญาแหละ นะ คำถามคำเดียวที่อาตมาบอกให้โยมถามตัวเอง มาถือศีลแล้วได้อะไรมาปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร คุณจะตอบ บางครั้งคำตอบที่คุณเนี่ยเคลียร์ชีวิตคุณโล่งเลยนะครับ บอกไว้เลยนะครับบางทีมันติดอยู่นั่นแหละติดหนึบกับความคิดวนอยู่นั่นเนี่ย วนแล้วก็ต่ำ นะครับ วนแล้วก็ไม่ หลุดจากความคิดเนี่ย นี่คือข้อดีที่คุณจะได้ขันติวิริยะความเพียร คุณยังไม่หลุดกับความคิดยังไงก็ยังไม่หลุดครับคุณปฏิบัติมา10 ปี20 ปียังไม่หลุดเพราะคุณยังไม่ได้ ปัจจุบันเกิดดับรูปนาม คุณหลุดจากความคิดไม่ได้แน่นอน นะครับ ดังนั้นต้องปฏิบัติไปถึงขั้น ปัจจุบันเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ปฏิจจสมุปบาทเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิด นะครับเพราะเราย้ำคิดย้ำทำอยู่เลยเราก็เลยทำร้ายตัวเองด้วยความคิดตัวเราเอง ทำกรรมฐานแล้วได้อะไร ได้เยอะมากคุณมาถึงตรงนี้แล้วเพราะความคิดเราเนี่ย ทำลายตัวเราเอง จบตรงนี้เลยนะครับเพราะกายวาจาใจใจคิดตลอดเวลา แต่คิดสร้างสรรค์หรือทำลาย อาตมาถึงบอกอาตมาต้องครับผมกับคุณนะเพราะลดความก้าวร้าวเดี๋ยวมันจะทำลายตัวเอง ลึกนะครับแต่บางทีโยมเฮ้ยไอ้นี่ นะครับมันก็ตอบให้เฉลยให้เข้าใจเลยแล้วก็เดี๋ยวมาถามทุกครั้งเพราะคนใหม่มาเยอะ มาตลอดต้องตอบคำนี้ตลอดนะครับ เนี่ยความทุกข์เนี่ยคุณเอาทุกข์เป็นครูเป็นธรรมะเป็นประสบการณ์แล้วคุณก็พัฒนา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์เกี่ยวกับความรักการงานการเงินการเรียนควรจะเรียนรู้กับความทุกข์ได้อย่างไรดีครับ นิ่งครับ คุณได้กรรมฐานจากความสงบความนิ่งจังหวะมันไม่ใช่ บางทีปัญญาเราไม่เห็นโอกาสหรือเมื่อไม่มีโอกาส คุณก็ต้องสร้างโอกาส นะครับ แต่ถ้าคุณหมกมุ่นกับความคิด การสร้างโอกาสคุณก็เลยน้อย เพราะคุณก็มามัวแต่นั่งวิเคราะห์อันนี้ไม่ได้ทิ้งเลยผ่านเดี๋ยวตัวใหม่มาบางที มาเนี่ย มันอะไร มันไม่ได้ตั้งใจจะคิดไม่ได้อะไรแต่มันมาเพราะจังหวะมันมาให้ได้แล้วคุณ มองออกอะนะครับมันดึงดูดคุณมันมองออก อย่างค้าขายเนี่ยโยมถามเนี่ยมันตังไม่มีอยากจะทำการค้าขายไม่อยากจะไอ้นู่นนี่จะค้าขายอะไรดีคะ มันตอบไม่ได้นะเพราะมันชีวิตของคุณคุณต้องมองเห็นโอกาส ถ้าไม่เห็นโอกาสคุณก็ต้องสร้างโอกาส แล้วข้อสำคัญคุณต้องดูความรู้ ความชำนาญความถนัดของคุณที่ความเด่นของคุณที่จะเอามาใช้เนี่ย คุณหยิบอะไรในความเด่นของตัวเองมาใช้ได้บ้าง กรรมฐานแล้วได้อะไรคุณนั่งเงียบๆคุณได้เยอะครับแต่ถ้าเข้าฌานคุณไม่ได้อะไรเลย เพราะคุณไม่ได้เปรียบเทียบ อะไรหลายๆอย่าง ไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความนิ่งสงบแล้วมันก็จะหนีคนไปเรื่อยรำคาญคนหงุดหงิดคน นี่คือคำตอบที่อาตมามา30กว่าปี ทำแล้วได้อะไรบวชแล้วได้อะไร30 ปีนะครับสรุปมาเนี่ย สรุปมา5 นาทีเนี่ย ก็ดูตัวเองนะครับ ทุกข์ไม่หนีครับทุกข์มันต้องยอมรับแล้วต้องยอมรับโดยสภาพ ตอนนี้เข้าโทนแล้วครับเกิดแก่เจ็บตายเงี้ยเข้าโทน เข้าโหมด แก่กับเจ็บแล้ว ก็ต้องยอมรับความเสื่อมแล้ว เตรียมตัวไปนะหายใจเข้าหายใจออกก็ ให้นะเราไปแบบไม่มีหนี้ เก่าก็ใช้ใหม่ก็ไม่เพิ่ม ทำกรรมฐานเราได้อะไรได้คำนี้อีกแล้วเก่าก็ใช้ใหม่ก็ไม่เพิ่ม มีคำตอบทั้งหมดครับนิ่งๆดีๆนะครับ เอาใจช่วยนะ คุณแผ่เมตตาให้ตัวเองแน่นอนที่สุด แผ่เมตตาให้ตัวเองคือคิดบวก แต่ไม่ใช่โลกสวยนะครับคิดบวกนี่ด้วยเหตุและผล นะครับ โมทนาด้วยคำถามดีนะแสดงว่า เดี๋ยวจะมีโอกาสอะไรฟ้าใหม่ฟ้าเปิด ทำบุญไปเรื่อยความดีมันไม่หายแล้วครับ ไม่หายเลยไม่มีหายเลยครับมันต่อยอดไม่งั้น พระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าถ้าความดีหายนะครับอ่านให้โยมฟังโยมจะได้คลิก นะครับ กราบเรียนท่านพระอาจารย์ครับไม่แน่ใจว่า